พี่น้องป้องไป เนียนจิกครับ ลองซื้อมาใส่มั้ง อันนั้นแอน วันนี้มาแนะนำนะครับสำหรับไฟเอ่อสำหรับเครื่องใบ ตัดหญ้านะครับ อันนี้ตัดตัดสับนะครับ ตัดทำลายครับ ข้างล่างตัด ให้ขาดข้างบนสับให้ละเอียดนะครับ เป็นจานดำครับมีมีขนาดหนักนะครับ นะครับ อันนี้เป็นใบงอของใบเกี้ยวนะครับ ใบงอรถเกี่ยวนะครับ นี่ครับมันจะมีหูของมันอยู่ใส่ สำหรับผู้ที่อ่าผมสนี่มันมีอยู่สี่ช่องกันแหละครับแต่ผมใส่สามก็ได้ครับบางคนใส่สองนะครับ แต่เพื่อความมาตรฐานก็ใส่สี่ไปเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาตัดหญ้าให้เบิ่งครับ นี่สำหรับผู้ใดสนใจก็ ผมจะแนบลิงก์ไว้กับตะกร้าด้านล่างนะครับ สามารถขอไปเบิ่งได้ครับ เลือกซื้อตามใจชอบเลยครับนะครับ อาจจะเบิ่งร้านอื่นน้ำก็ได้ครับ แต่ว่าร้าน ที่ผมซื้อหรือซื้อทั่วไปก็ได้นะครับ แต่ว่าแนะนำว่าเนี่ยใช้ดีมากครับ ผมใส่มาสามปีแล้วครับ ยังใช้ได้เหมือนเดิม ครับ โดยใช้เตานี่ครับ ตัวนี้จะเป็นเตาตีนะครับ ตัวนี้เป็นเอ็นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ให้เบิ้งอีกทีนึงนะครับตัวนี้เก็บสำหรับเก็บงานครับ ตัวนี้อ่ะเป็นงานหยาบ ตัวนี้เป็นงานละเอียดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาใส่กันเลยครับผม
ใส่ตัวนี้ลงไปครับปั๊บ แล้วก็ตามด้วยแผ่นตัวนี้คว่ำลงนะครับ คว่ำลง สำหรับผู้ที่เป็นแล้วก็ช่วยแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ปั๊บ เข้าเป็นออกออกเป็นเข้านะครับ อืม ตัวแอปนะครับ นี่ก็ผมยังนิดๆนะครับ เพราะว่าไม่ได้ตัด ตามใจตัวเองครับ